สบายดีสวัสดีพี่น้อง EP 2เด้อพี่น้องตอนนี้จะพาขึ้นข้างบนเนาะ หลังจากที่พาให้เบิ่งข้างล่างแล้วจะพาขึ้นเบิ่งข้างบนเนาะเพราะว่าอันนี้ก็เป็นโอกาสเดียวที่เขาจะได้มาเนาะเพราะว่าเขาก็บ่เคยมาจ้าเถื่อ วันนี้ก็มากับข้าวแมงปอแล้วก็เบาลาคือเก่าแหละเนาะ เดี๋ยวถ้าสิถ่ายแบบยาวเลยแบบย่านมันยาวเกินไปเนาะ เห็นเป็น EP ไปเนาะพี่น้อง ไป ไปเบิ่งไปชมกันอยู่ข้างบนเลยเนาะว่าเป็นอะไรเนาะ เบิ่งข้างล่างมาแล้วก็งามพอสมควรเนาะแล้วก็แบบว่า ความเก่งความนะของเพิ่นสุดยอดเนาะ เฮ็ดด้วยฮีทล้วนๆพี่น้อง ตอนนี้อยู่พาย่างขึ้นข้างบนเนาะพี่น้องฮ้อน ฮ้อนหลาย
ตะกี้พี่ขอในไข่แต่ไข่บ่เคยมาจ้าเสือแต่อีโตน
ทางเทิงนี่บ่
บ่เคยมาหรอก
เอ้าตอนนั้นคือว่าเคยเห็นอยู่
เคยขี่รถพานนั่นดิ บ่เคยขึ้นมากันเราอยากมาอยากมาได้ก็บ่ได้พามาได้ก็บ่ได้พามา
เพื่อนว่ามาฮอดนี่เลย
มาหอยมือนี้เพิ่นหนี
กินฮอดอัน ผู้บ่าวพอโลด กำลังไปเฮ็ดงานเมื่อเช้านี่ <laughs> เราบ่เคยมาจากเถื่อเพิ่นว่า มาฮีเลี้ยงลายค่ะกะลีเนาะ เขาเลี้ยงตะกี้บ่นี่เนาะ ไปเด้อเจ้ ยังสูงกว่านี้บ่
ยังไม่จบ
ยังบ่จบนะ มีเคยขึ้นชุดฮอดใส่เนาะ เออยังมีขึ้นอีกบ่
คือห้างหนึ่งขึ้นไป หาของบ้านของงาน
เออมันก็เลย
ขึ้นสูงบ่ได้ที่แรกว่าสิขึ้นสูงพุ่นน่ะแต่ขึ้นบ่ได้
ลอย
เมื่อแทงก่อน
ทางขึ้น หอมเนาะดอกจำปา กลิ่นมัน <laughs> ตอนนี้ให้นางมีพาขึ้น
เป็นในแต่ว่าขึ้นสุดนี้มันมีคนอย่างเงี้ยบ่คือเครื่องบุญ
โอ้ อึบ
ก็ปอนเป็นจะได ไอ้กระซันตกข้อตกบ่
บอ ปะ
น้องสาวคุณปลาข้างหลังเลยเนาะ
หอม
ห้ามมันนี่ดอก
สวย
สำเร็จซากุระ
ไปตามมาพี่น้อง กราบสบายดีบัดสุขุทุกคนเด้
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ
อ
หนีป่าเลยนี่ ปีหน้าปีหลังนี่นะเจ้า
ต้นจำปานี่ก็มันเป็นพันปีแล้วบ่
อายุ น่าสิเท่ากันกับปราสาทตรงนี้แหละ
เนาะ
ถึงมาสันที่สองน่ะ ถึงมานี่อีกสันหนึงไปก็ขึ้นไปอีก
ป่ะขึ้น มีขึ้นฮอดผู้บ่ตะเก่า
จอมพุ่น
ป่ะ
ภาพเป็นจอม
รู้สึกว่ายิ่งขึ้นยิ่งแบบ
ดูดิ
สูง
ว่าอย่างเลยเนาะ
ฮะ
ว่ากระเดาบ่ แน่
บ่แม่น
ไม่เหรอ
กกดู คะแนนซีแมน
ดูเหรอ
จักแล้วว่าไว้ซะแหละสูงแล้วเนาะ หอมวังนี้หอมดี ปะ ตอนนี้จะพาขึ้นข้างบนเนาะอันนี้คันไดบ่ฮู้จักเท่าไรขันเนาะพี่น้อง จักขัน ให้เด้ แบบว่ามันก็สุดโชมลงหลายแหละพอตะกี้เนาะสังเกตบ่ แบบ ตื่นตาตื่นใจดีอย่างต้นจำปานี่ก็นะอันตะกี้น่าจะเป็นทางขึ้นเพิ่นก็เลยปลูกไว้เนาะเดี๋ยวนี้ก็อายุคอยคิดว่าน่าสิลาวๆ กับปราสาทหรือว่าแนวใด ก็บ่ฮู้เนาะ นี่ อันนี้ เป็นฮูป เป็นฮูปตะกี้แต่คอจักไปใช้แล้วเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเขาจะพาขึ้นข้างบนเนาะ หัวคันไดนี่2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 77บ่ เออ77บ่นับก็อย่า
22 22เลย
ถ้าสองบ่นี่ เออ
เป็นอะไรก็พอก็ได้ เลย เราจะฟันนิ้วมือคือเนี่ย
โอ้ผู้บ่าวสมัยเอาดอกไม้ให้
อ้ายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีอ้ายหักเจ้าเด้อ77ขันเนาะขันใดนี่ ผู้บอกสำน้อยเพิ่นว่า
44เลย 44เลย รวมทั้งหมดนี่จักคัน 77 77 ตอนนี้ถ้าเป็นผักมันเจ็ดขันเป็นผัก
77 ผ่านบ่ได้
17
ขอพากันเจ็ดผ่าน แม่นบ่
หวนเด้เนาะ
ม่วนได้
บ่เคยขึ้นชูงปะนี่
เคยขึ้นแบบนี้
เดี๋ยวขึ้นมาสูงๆแล้วก็เลี้ยวลงไปเนาะ
นี่เนาะพี่น้องเบิ่งเด้อวิวข้างล่างพี่น้อง
สิหัวมันงาม
เอ้ยยังบ่สุดเนาะเฮาขึ้นยังบ่สุด
เจ็ดผ่านคือ
โอ้ยอมรับคนตะกี้เก่ง
ม่วน มีแห้งได้ขึ้นมาแต่มีแห้งมีแห้ง
สำคัญสวรรค์ไหม
เออตอนนี้ขึ้นสวรรค์
พี่น้อง งามที่สุดก็คือดอกจำปา กับปราสาทเก่า แต่มันยิ่งใหญ่มาก
เออย่อขาบ่ขึ้น
ป้อม ยืนใกล้เลยเด้อว่าฉัน <laughs> เก่าสุดซ้อมอะไรลงได้ งามเนาะปลูกได้ดีแบบคักคักคัก ไปอธิบายก็บ่ถูก
หรือว่าเมื่อยนะ
คักแต่ก็มอย ขึ้นอีก
น่าจะไป
ไปขึ้น ขึ้นให้มันสุด
คือไปเชิงเดี๋ยวจะมาเลาะแถวนี้
เออไป นี่เด้นี่นี่ พระใหญ่ ชื่อนั่นนี่ไหว ชื่อนั่นนี่ไหวก็ได้หรอ
แล้วมันกาสมัย
เดี๋ยวจะเข้าไปไหว้ พระข้างในก่อนเนาะพี่น้อง เอาแต่ดอกไม้หรือเอาหมากไม้พร้อม
เดี๋ยวจะห้ามเขาจะท่า
ปะเอาแต่ดอกไม้ก็ได้ปะ
มันจะมี
บัด เข้ามาโอกาสเถอะนา
หินหยดเออน้ำหยดลงมาจากหินมันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยอยู่เห็นไหม
ไปต่อพี่น้อง
เป็นว่าน้ำ
ลงมาก่อนปะ
เดี๋ยวลงมาก่อนก็ได้
ลงมาจังไหวปะ ขึ้นเทิงผูปะ เออไปจ้ะกราบไหว้ก่อนก็ได้ได้ปะ
ท่าน
ตอนนี้ก็ละที่เขาไปไหว้พระอีกเนาะ สุดละ10,000 กีบ
ไหวไปได้สิ้นกัน เอาเพื่อกันเลย
เนี่ย เจ้ากระวายคือกันที่ดูเอ้ยจะว่าจะมีโศกบ่
อันนี้
ไหวมาแล้ว
อยู่ดีมีแห้งไหวน้ำกันแล้วไป
คันหมักเบง
ไหวมาเดี๋ยวดิ
ดูเอ้ยของไฟของมันเฮ็ดบุญ
เบิ่งคอยสิเลือกเอาเองคันเบงคอย
เลือกเอาเลือกเอาดูผู้ใดเลือกก่อนก็ได้งะ เจ้าเมื่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ก็เอาหมากคู่ไปบูชา
เป็นคู่แต่ว่าคันเบงนี่ก็ได้
เป็นครูดู
ต่ำสูงปะ เป็นแนวนี้เนาะ เป็นนี่เนาะ น้อยเพราะว่า กดปดกดแป๊ด เอามันเท่าๆกันนี่
มืดแห้งเลยนี่เอายังไง
จะพึ่งเบิร์ดไปใส่ คู่ละ10,000 กีบ
แน่
ลวดลายเนาะพี่น้อง
อินทา คิดลา
จก
เป็นขาม ลงมาขอเอานาง
เสียมซี อันนี้เป็นผู้หญิงเนาะ
อโล บอกปัดว่า น้องเราย่อเนี่ย
โอ้ยเย็นเด้ เย็นเย็นมีแหง มีหยังก็ ไปขึ้นไป พรมน้ำศักดิ์สิทธิ์แน่ เสียมซี่เนาะพี่น้องเสียมอยู่ข้างล่างกันที่8ใช่ไหมเสียมข้างเทิงได้กันที่9
กันที่12
กันที่12กันที่12สามีเพิ่นได้ อันนี้คล้ายๆอันนั้นเนาะ คล้ายดินจี่ เออ นี่แหละน่าจะเป็น อันนี้ก็เจ้าเห็ดขึ้นมาใหม่บ่มี พระธาตุอันนี้ น่าจะใหม่เนาะ ก็น่าชิใหม่อยู่ได้เพราะว่า เย็นเนาะ ขึ้นมาเลยเย็นค่ะกะลี่นี่
เขาเอามาอยู่เฮ็ดไว้
นี่ ตอนนี้เขาก็สิมา บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะสูงสุดแล้วบ่อนี่ ยังไม่จบ ยังหัว มีแห้งจะจ้อย ว้าเลียวลงไปงามงาม
ยังเพื่อนมัน เป็นยังกระเดือดดอก
อันนี้เป็นหลืบมังหินเนาะบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
กัน
ตอนนี้ บ่อเปรมกำลัง กล่องเอาน้ำศักดิ์สิทธิ์เนาะไล่ลงมาน่าจะไล่ลงมาจาก
หิน
ข้างบนโงนหินเนี่ยเนาะพี่น้องแต่กับบ่ฮู้ว่าไล่ลงมาจากไสเนาะ
มันเป็นห้อยลาวเลยห้อยแตกแล้วก็มีน้ำซึมลงมา
น่าจะน้ำออกบ่
ซึ่งเป็นความเชื่อของ
อน้ำศักดิ์สิทธิ์
คนทางบ้านเราเนาะว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เอาไว้ถ้ากินรดน้ำดำหัว
แมน
สิได้ซื้อได้ขายมันนั่นก็สิได้อยู่ดีมีแรง
ซื้อได้ขายมัน เอามาให้กินดีกว่าจัง น้ำเย็นคือสิชื่นใจศักดิ์สิทธิ์
เย็นดีเลย
เรือปลาไปตองมานี่
บ่ต่าง บ่ต่างหยังกับน้ำแร่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวเดียวก็น้ำแร่
ผู้ใดมาฮอดเนาะเขาต้องมา ตบเอาน้ำตบหัวตบหางนะพี่น้องตบหัว
น้ำศักดิ์สิทธิ์แซ่บกว่าบ่
เป็นอะไรเป็นอะไร
มันเป็นน้ำคล้ายๆกับน้ำกรองเลยเด้อนี่
พอตรงกินน้ำ
คล้ายๆ
อ่า
คล้ายๆกับน้ำกินหั้นแหละ
แซ่บเนาะครับเนาะ
ตัวเอง
เย็นดี
เด้อ
ฮ้อนดีว่าติ
ขึ้นนี่ก็ได้เหรอ
ก็เอาใหม่มาใส่เหรอ
เนื้อสิกองมาให้ผู้สาวกิน
ไม่พากันเอาใหม่มาใส่เหรอ
มาให้ผู้สาวกินอยู่บ้าน
อ๋อ
กองไว้ให้เขาเจ้า
คอยก็ได้ดื่มลงมาแล้วเนาะเอาตบหัวก่อนมานี่ นี่น้องพี่น้องเขาเลี้ยวจากข้างบนลงไปข้างล่างเนาะ หรือว่าเลี้ยวจากทางเทิงลงไปทางหลุมอะไรพี่น้องเอ้ยภาษาลาวบ้านเฮาเอิ้นก็ได้ ไปเบิ่งห้อยพระบาทอันนี้นะอันนี้เพิ่นก็เจาะคือกันกับอยู่ ปราสาทเฮือนหินเนาะเมืองไชภูทอง เดี๋ยวเจาะคือกันเจาะรูแต่ทางหลุมเพิ่นบ่ได้เจาะ อันนี้คล้ายๆแบบคล้ายๆ หินพลานบ้านเฮาเอิ้น
ผักอะไรเนาะ ขึ้นทางใด
หมักได้
ขึ้นแนวใดแนวนั้นเหรอนั่น
พาขึ้นข้างบนพี่น้อง ขึ้นไปเบิ่งห้อยพระบาท ชุดวัฒนีบ่ ก็บ่ได้เมื่อยได้ขึ้นมานี่
ขาเวลาเขายางธรรมดามันถึงมันลงมาแต่เวลาเขา มีงะ
เออ
ขึ้นข้างในแบบ อ้าว ถ้าจะบอกฮะถ้าขึ้น
โอ้ย
มันโมเป็นหนังยาง อย่าลืมมือ ไผมีบุญไผมีบุญเพิ่นว่า
ไปมีบุญน่ะแขนที่ถึงว่ะ
ถ้าไผว่าแขนนี่ได้สุดนี่
จะป้อมแขนจะจันเนี่ย
แสดงว่าคนมีบุญ ถ้าไผมือบ่ถึงนี่แสดงว่าบาปนะ
1 2 3 4 5
ต้อง กราบขอพรก่อน บ่ถึงบ่ถึงขนาดแขนยาวปานนี้ยังบ่ถึง
กราบขอพรก่อนเนาะ
ห้อยตีนเป็นใหญ่แฮง
เบิ่ง ขอพรก่อนตอนนี้เราก็มาเจอสาวยูทูบเบอร์
สบายดี
ช่องเจ้าสื่อยังก็นะ
สมมารีสมมารีแต่แนว
สมมารี Channel พี่น้องเขาไปติดตามช่องให้เพิ่นได้เด้อสมมารี Channel เนาะคนเพิ่นก็ประมาณ1,000 กว่าคนนี่แหละ ผู้ติดตาม
<laughs> มาผ่าน
ยัง ทันผ่านวะ
เออ
ยังบ่
ได้
อันนั้น
ทันผ่าน
จักชั่วโมงเลย
คนหันผ่านเนี่ยคนที่ตามหันแต่ว่า
เดี๋ยวชั่วโมง
ชั่วโมง แม่
เออได้จักชั่วโมงเลยเนาะ
เดี๋ยวมากันนะ
สู้ <laughs> ก็นั่งในลอยซ่องลอยนี่แหละ
เออแสดงว่าคอยเข้าไปเบิ่งคอยเห็นคลิปเจ้ามันสั้นๆเด้
หลายอยู่จ้ะ
แม่เนาะ
มันคลิปสั้นๆต้องเห็นคลิปยาวๆนี่เนาะเพิ่นก็
โอ้
ยอดวิวเป็น
พอบ้าน
เดี๋ยว
แสน
เพิ่นก็อยู่บ่ไกลเนาะ
พี่ไกด์นำเที่ยวให้เขาเจ้านั่งเนี่ย
ยอดวิวเป็นแสนแต่ว่ามัน
ไกลวะ
ไกด์นำเที่ยวสี่คนน่ะ
แต่ว่า
เออ
เก็บได้หมดน้ำมัน
ดูยางเดี๋ยวเนาะ
ช่องเพิ่นสมมารี Channel
ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนะ
ฝากติดตามเพิ่นได้เด้อพี่น้อง เพิ่นอยู่แถวนี้เนาะเพิ่นก็เลยแวะมาลิ่นน้ำซูเฮา
เอามาเที่ยวก็ต้องมาเที่ยวเขาได้บัดนี้ไอ้ฝั่งนั้นแต่ว่ามันบ่มีหม่องเที่ยวได้
มีหม้องเที่ยวได้ บ่ค่อยมีได้อยู่แขวงสวรรค์ มีแต่ป่าอะไร
บ่ค่อยมีบอนท่องเที่ยวเนาะ
แต่ว่าแถวนี้หลาย เขามีงบมีเงินก็อยากไปทุกบ่อนเลยมาลาวใต้ดิ แต่ว่างบบ่หลายที่ขลดก็พอแฮ
ตู้หมากอะมีหลายได้บ่ ท่านอยู่ในจำปาสักเนี่ยสิแม่นมีแต่ พวกเขาเข้ามาก็มีแต่เขาเมืองจำปาสักเลยบอกว่า
เออ
บอนหามันเข้ากับ
ในเมืองค่ะบ่
อาหารแม่น
เออ
เข้ามาเที่ยวร้าน แล้วก็บอนจับจ่ายใหม่ใช่บอนนี้บ้านว่าปะขอ มันมีอันนั้นเป็นแบบฝรั่งเขามาเปิดอยู่อะ
บ้าน
แคบ
บ้านหัวปะคอ
แม่นเป็นแคมน้ำของ
เออ
ตอนนี้เราก็สิลงจาก
ช่วงนี้น้องจำปามันอันนี้
หอมเนาะงามแล้วก็หอม
ทางพ้นแล้วเนาะท่านผู้ชม บ่ฮู้ว่าน้องเพิ่น
ปีปลายแต่ยังบ่ทันผ่าน
เฮ็ดมาปี
เพราะว่า
อ๋อภา
17
ตอนนี้เราก็สิลงแล้วเนาะสิเมื่อแล้วเนาะพี่น้องสำหรับ EP 2ก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะแล้วก็ฝากไปติดตามส่งกันในด้วยพี่น้องสมมารี Channel เนาะส่งสาว ปักเซเนาะพี่น้อง
ตอนนี้ก็สิพากันไปกิน
โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็เราก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้เด้อไปแล้วพี่น้องบ๊ายบาย